JK โนสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ ชอบบรรยากาศแบบนี้กันไหม บ้านสวนผลไม้หลังใหญ่ค่ะ ถูกๆเลยนะคะ เพราะเจ้าของเน้นปล่อยไวค่ะทุกท่าน บรรยากาศที่ร่มรื่น บรรยากาศที่เป็นส่วนตัวอยู่ในชุมชน เงียบสงบ มีลมพัดเย็นสบายตลอดทั้งวัน เหมาะสำหรับการอยู่อาศัยจริงๆเลยใช่ไหมคะ มีบ้านหลังใหญ่ มีพื้นที่สวนกว้างขวาง มีห้องโถงที่กว้างๆค่ะ เนื้อที่ขนาด 180 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 280 ตารางเมตร มีห้องโถงขนาดกว้างขวางมากๆ มี 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัวนะคะ บนพื้นที่ค่ะยังมีต้นผลไม้มากมายหลากหลายชนิด มีต้นทุเรียนอายุ 7-8 ปี 5 ต้นให้ผลผลิตแล้วนะคะ มีต้นมะยงชิด 1 ต้นให้ผลผลิตแล้วเช่นกัน และยังมีละมุดอีก 1 ต้น นี่ก็เก็บเกี่ยวผลผลิตได้แล้วเหมือนกันค่ะ ไว้รับประทานกันได้สบายๆเลยทีเดียวนะคะ ถ้ามีเยอะก็สามารถนำไปขายเปลี่ยนเป็นรายได้ได้อีกค่ะ ที่ดินพร้อมบ้านแปลงนี้นะคะ อยู่ใกล้ถนนสุขุมวิทเพียง 600 เมตรเท่านั้น อยู่ในชุมชนบรรยากาศดีๆ เป็นส่วนตัว เหมาะสำหรับผู้ที่รักธรรมชาติ หรือว่าจะซื้อไว้เป็นบ้านพักต่างอากาศก็ได้นะคะ ยังอยู่ใกล้กับหาดแม่พิมพ์ หาดสวนสน หาดแม่รำพึง บ้านแพ อีกด้วยค่ะ ราคาแปลงนี้เหมายกแปลงในราคา 2,250,000 บาท ราคาประเมินมีเงินเหลือค่ะ อยู่แถวกระเฉดบ้านเลขที่ 156/1 หมู่ 2 ตำบลแกลง จังหวัดระยองค่ะทุกท่าน อยู่ตรงข้ามกับปั๊มคาลเท็กซ์นะคะ จังหวัดระยองค่ะ 2,250,000 บาทค่ะ สนใจทักคุยสอบถามปรึกษาเพิ่มเติมคุยรายละเอียดโดยตรงกับผู้ขาย ตามช่องทางการติดต่อตรงคำอธิบายเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ในเวลานี้ JK โนต้องลาไปก่อน แล้วท่านกดกระดิ่งแจ้งเตือนหรือยัง ถ้ายังกดก่อนนะคะ เดี๋ยวจะพลาดคลิปที่ดินแปลงสวยจาก JK โนนะคะ สวัสดีค่ะ